ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ครอบครัวนะคะก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีนะคะซึ่งก็พวกเราทั้งครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะเรารู้สึกเรื่องนี้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะก็ ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นะฮะโอ้โห กว่าจะสำนึกได้ <laughs> นะกว่าจะสำนึกได้แม่คุณเอ๋ยนะครับ โอ้โห มันสำนึกอีเล่นหรืออีหลอกวะเนี่ยฮะสำนึกจริงก็เปล่า นะไม่ใช่ว่าจวนตัวก็เลยจะต้องมาสำนึกก็เปล่า นะครับถ้ามึงจะสำนึกอะทำไมมึงไม่สำนึกตั้งแต่ทีแรก มึงไปนอนทำไมชั้น14อะ อย่างนี้ก็ไม่เรียกสำนึกหรอก เขาเรียกลิงหลอกเจ้า นะไม่ได้สำนึกจริง นะมึงสำนึกแบบอีหลักอีเหลือก มึงอย่ามาพูดเลย นะว่ามึงสำนึกอะมึงอย่าพูด นะครับเนี่ยพอคดีจวนตัวพออะไรกูหนีไม่ได้แล้วเนี่ยไปดูไบนี่ไม่ใช่อะไรนะไปขอใบรับรองแพทย์ เพราะในประเทศไทยไม่มีใครกล้า <coughs> ให้ไอ้นี่ไงใบรับรองแพทย์แล้วเดี๋ยวจะโดนคดีด้วยแล้วนี่ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นี่โดนคดีอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นะอย่างนี้ก็มีความผิดด้วยนี่ ใช่ไหม นะครับพวกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นี่ก็จะต้องติดคุกด้วยนะ เดี๋ยวจะต้องรอดูข่าวเดี๋ยวอาจจะมีข่าวตามมาว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ผู้คุมเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรพวกเนี้ยพยาบาลหมออะไรพวกเนี้ย จะต้องมีโทษด้วยหรือเปล่า นี่แหละนะครับจะได้ติดคุกรวดเดียวกับไอ้ทักษิณไปเลยนั่นนะ เพราะเนี่ยเขาศาลก็บอกว่ามันมีการเตรียมการ นะ เตรียมการที่จะส่งตัวทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันมีการเตรียมการ นะแล้วมันก็ข้อพิรุธเนี่ยเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นปวดหัวใจแต่ทำไมไม่ตรวจหัวใจนะปวดหัวใจแต่ทำไมไม่ตรวจค่านั่นค่านี่มันโอ้โหฟังไม่ขึ้นสักอย่าง เนี่ยไอ้พวกหมอเหมอพยาบาลอะไรเนี่ยต้องโดนให้หมด นะครับ นะ โอ้โหทีเงี้ยเรามาพูดสำนึกปะโถเอ้ย นะ สำนึกภาษาอะไรเดี๋ยวไอ้พวกพยาบาลจะต้องติดคุกด้วยเนี่ย นะเจ้าหน้าที่เรือนจำผู้คุมราชทัณฑ์ต่างๆเนี่ยจะต้องติดคุกด้วยเนี่ย โอ้ นะ สำนึกภาษาอะไรว่าสำนึกแบบใดไม่ทราบ นะครับ นะโอ้ย ติดแค่ปีเดียวเองป่านนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะ นั่นแหละเอาไปนะครับเข้าคุกไป นะไปกินนมน้านู่นนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ